สวัสดีครับผมเพลง เอ็ม พี พี พรอสเพอร์ ครับวันนี้เราอยู่กันที่หมู่บ้านแกรนด์พลีโน่ วัชรพลจตุโชติสิบครับผมจะพามาชมผลงานต่อเติมหลังคาของ เอ็ม พี พี พรอสเพอร์ เราไปชมกันครับ หลังนี้นะครับต่อเติมในส่วนของหน้าบ้านโรงรถและหลังบ้านนะครับในส่วนของโรงรถได้ทำการติดตั้งเสาเข็มไมโครพาย สิบแปด จำนวนสองต้นครับโครงเป็นสีดำด้านครับผมวัสดุหลังคาที่ลูกค้าเลือกใช้คือเมทัลชีท PU อลูซิงค์ท้องขาวครับติดตั้งไฟเหลี่ยมแสงสีเหลืองสี่จุดเสาแต่งสองต้นและเท้าแขนอีกหนึ่งจุดครับ ในส่วนของหลังบ้านนะครับเป็นการติดตั้งแบบใช้เท้าแขนจำนวนสามจุดครับโครงเป็นสีดำด้านและวัสดุหลังคาเป็นเมทัลชีท PU อลูซิงค์ท้องขาวเช่นเดียวกันครับ สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจติดตั้งหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับสามารถติดต่อเราได้ตามช่องทางท้ายคลิปเลยครับผม สุดท้ายนี้ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารและโปรโมชั่นดีๆจากทาง เอ็ม พี พี พรอสเพอร์ ด้วยนะครับ